นับตั้งแต่ที่แยกทางกับสิงโตน้ำมันคลามอย่างเชลซีทางด้านของเกรแฮมพอตเตอร์ครับก็มักจะมีข่าวกับหลายๆสโมสรอยู่ตลอดเวลาอาทิเช่นก่อนหน้านี้ครับเขาเคยมีข่าวพัวพันที่จะเข้ามาแทนที่ทางด้านของรอยฮัดสันที่โดนปลดออกจากคริสตัลพาเลซแต่ทว่าในท้ายที่สุดครับณตอนนั้นทางด้านของปราสาทเดินแก้วก็ตัดสินใจเลือกทางด้านของโอลิเวอร์กลาสเนอร์เข้ามาเป็นคนกุมบังเหียนแทนแต่อย่างไรก็ตามณตอนนี้ครับก็ได้มีการเปิดเผยจากสื่อในแดนผู้ดีที่ได้บอกว่ามียอดทีมจากศึกเอเรเดวิซี่ลีกฮอลแลนด์ได้ทำการทาบทามทางด้านของพอตเตอร์ไปคุมทีมก่อนที่พอตเตอร์จะตอบปฏิเสธเพราะรู้สึกว่าโปรเจกต์ดังกล่าวมันยังไม่ใช่สำหรับเขา โดยสื่อที่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ครับคือสื่อจากประเทศอังกฤษอย่าง The Atlantic โดยพวกเขาได้บอกว่าทางด้านของแกรมพอตเตอร์ได้ปฏิเสธทางด้านของอาแย็กซ์อัมสเตอร์ดัมสโมสรยักษ์ใหญ่จากแดนกังหันลมลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากเขามองว่านี่ยังไม่ใช่งานที่ใช่สำหรับตัวเขาซึ่งพอตัดภาพไปทางฝั่งของอาแย็กซ์ครับพวกเขานั้นมีผลงานที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากในซีซั่นนี้พอจบด้วยอันดับที่ห้าของตารางคะแนนและกำลังมองหากุนซือคนใหม่ที่มีฝีมือแบบถาวรหลังจากที่ปลดทางด้านของเมาไรซ์ไตไปตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นและก็ใช้ทางด้านของจอห์นฟานชิปเข้ามาคุมทีมชั่วคราวซึ่งแน่นอนครับว่าหนึ่งในกุนซือที่ทางอาแย็กซ์ได้มองไว้ก็คงหนีไม่พ้นทางด้านของพอตเตอร์ถึงแม้ว่าเขาจะถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมของเชลซีตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนปีก่อนแต่ทางด้านของอาแย็กซ์ก็รู้สึกประทับใจในผลงานตั้งแต่ที่เขานั้นคุมไบรตันจนในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจเข้าเจรจากับเฮดโค้ชชาวอังกฤษวัย สี่สิบแปด ปีรายนี้อย่างไรก็ตามครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นว่าพอตเตอร์ตอบปัดโอกาสในการรับงานเพราะเขามองว่าโปรเจกต์ของยอดทีมจากลีกดัชไม่เหมาะกับเขาณเวลานี้แม้ว่าเขาจะประทับใจในตัวสโมสรแห่งนี้มากแค่ไหนอย่างไรก็ดีครับณเวลานี้ฐานะของแกรมพอตเตอร์ยังถูกเชื่อมโยงกับหลายๆสโมสรอยู่ดีโดยเฉพาะในซัมเมอร์นี้ก็มีกับทั้งโอลิมปิกลียงจากฝรั่งเศสรวมถึงเป็นหนึ่งในแคนดิเดตกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนใหม่อีกด้วยส่วนทางฝั่งของอาแย็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อพลาดได้ตัวแกรมพอตเตอร์พวกเขาก็ได้ปรากฏรายชื่ออื่นๆออกมาหน้าสื่อไม่ว่าจะเป็นฟรานเชสโก ฟาริโอลีผู้จัดการทีมของนีชและอดีตกุนซือของพวกเขาอย่างเอริกเทนฮากกุนซือของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อนาคตยังไม่แน่นอนนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ